ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราก็จะมาทำดีมตัวใหม่นะครับ
วันนี้เป็นวันที่สวยงามอ่ะมึงลบทำไมคลิปที่กูตบหวยเตะ
โชว์การเปลี่ยนสเตอร์ข้างถนนแบบ two in one
นี่กูมันเลยได้อ่ะ นี่นะกำลังถอดนะทุกคนเดี๋ยวผมเป็นตัวรองนะผมไม่ทำนะ เดี๋ยวผมลองให้
เป็นตัวภาคตัวภาค
นี่นะผมเป็นคนขับนะ
กูตีคนภาคให้เลย เคยเห็นคนภาคหัวแตกไหม
โทษทีนะอยู่กระเป๋ามาดิ
เฮ้ยอย่ายุ่งกระเป๋าเอเย่น
อยู่กระเป๋าดิ
เฮ้ยเหี้ยติดเหลืองไอ้สัตว์เดี๋ยวได้ใส่ตืดตืดทำไปหมด
เป็นทรงเอ เฮ้ยกระเป๋าเออ่ะ
เออพอดีน่าจะได้ทั้งสองคลิป กูไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ขี้เกียจ
นี่นะลองเปลี่ยนสเตอร์นะทุกคนสเตอร์นี้มันยกล้อไม่ขึ้นนะ
มึงไม่คิดจะ
รถมันนะไม่อันนี้มันตัดนะอันนี้วิ่งมาเกียร์สี่แป๊บเดียวนะเมื่อกี้นี่ตัดเลยครับจะลองเปลี่ยนสเตอร์เป็น
กูไม่ได้
อันนี้เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่เนี่ย
จากสเตอร์อะไรวะเนี่ย
สเตอร์นี้มึงต้องวิ่งประมาณ2 กิโล
ไม่
เพราะกูไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์หน้าสเตอร์หน้ามันยัง 15อยู่
อันนี้คือสเตอร์เลยปะ
มันเกิดอะไร
34
อันนี้คือสเตอร์34นะจะเปลี่ยนใส่ไอ้อันนู้น
34 เฮ้ยไม่กูใส่นะ
ของมึงสเตอร์อะไรเปล่า
เนี่ยโยหยิบมาดิ
ห้องนี้กูใส่30อยู่
นี่นะจะเปลี่ยนจาก34ใส่เป็น
30
30นะทุกคน ดูว่ามันจะตัดอีกไหม
ไอ้ที่มายืม
ดูลงมาดูใกล้ๆครับทุกคน เนี่ยอาชีพยูทูบเบอร์
ทางนี้ทาง
มึงทางผิดหรือเปล่า
โยฝากช่องไหมเผื่อมีคนไปติดตาม
ไอ้เหี้ยช่องกูไม่มี
ฝากเฟซนะครับลาวาน้อยทักไปได้เมียหลับ
อะไรเลยกูลบทิ้งหมดแล้ว
ทักได้นะครับหลังเที่ยงคืน เมียหลับครับ
ขี่ไม่มีเมียอ้างว่ามีเมีย
ก่อนหน้านั้น
เตอข้างถนน
นี่ ก็ นี่ครับฉุกเฉินครับก็ไม่มีบ้านคนนะครับก็มาวิ่ง
เออเนี่ยวันนั้นน่ะมึงน่าจะเอาบล็อกอันนี้ไป
รถเล่นกันได้ครับ
ไม่มันต้องเคาะไอ้ตัวเนี้ย
เข้าไปไหน
ก็นี่ก็
เอออันนี้
ยางรั่วไปดิครับคันนี้ ก็นี่ครับ
มันต้องเคาะตัวนี้
มีปลาวาฬนะครับ
มันส่งได้นะเว้ยส่งแค่รหัส
นี่ครับเราก็อยู่กับ พี่ผมฟูนะครับ
เดี๋ยวกูเอา เดี๋ยวกูจะลองไปโหลดไลน์
เหี้ยแป๊ก
ทำเคี้ยว
แยกกันทำไม่เยอะ
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
อะไรแม่งเฮ้ยมึงจะขันอันนี้ไง
อยู่กับ สองโจรครับ
ไม่ตึงโซ่ไม่อะไรหรอก
ก็เนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่คิดจะตึงโซ่สักหน่อยวะ
หมดไป50 บาทนะครับวันนี้
เอ้ยได้นี่มี
50 บาทแม่งแค่เปลี่ยนสเตอร์ไอ้เหี้ย
ค่าน้ำมันขับรถเล่น
สเตอร์เก่าไอ้เหี้ย
วันโดนห่อดาด โดนห่อ
ตากล้องโคตรกวนตีนนี่เหี้ย ถ่ายทุกมุมเหี้ย
นี่ครับโซกันหย่อนนิดนึงนะครับ
ถ่ายทุกย้อน
ยังไม่ได้ตึงครับ
เฮ้ยกูลืมกด
นี่ ตอนนี้กำลังตึงนะครับก็ โซ่ซ่อนอาร์ม ตอนนี้กำลังขันฝนก็ตกครับ ทุกคนมองไม่เห็นหรอกตาบอดไอ้ควายตาบอดไอ้ควาย นี่เขาหัวเราะเยาะผมนะครับ
กินหนัก
What the fuck? สู้ไปแต่ฟันมันอ่ะไอ้เหี้ย
ฟันกูแหลงเตยอีกไอ้เหี้ย
นี่ก็มีคอมเมนต์ฟันเหลืองเจ้
กูนี่นะครับ
กูจะต่อยหน้ามันแท้
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ ลอง
ก็อยู่กับพี่แป้งเราแล้วครับจังหวะนี้ก็อยู่กับผมนะจ้างตัวมาว่าครับ500 บาท
อะไร
ไอ้เหี้ย
กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็บอกให้ไปนู่น
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ป้ายตรงนี้นึง
เฮ้ยมึงฟังช่าง
เอ้ยถ้าโทษดังมึงได้ยินไหม